ที่เรื่องของการลงพื้นที่ของท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับที่ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมโครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมโยงเศรษฐกิจภูมิภาคผาเวียงปากนายนะครับซึ่งจะเชื่อมโยงเศรษฐกิจจากประเทศไทยไปยังสปป.ลาวครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพร้อมนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่โครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมโยงเศรษฐกิจภูมิภาคผาเวียงปากนายและเดินทางต่อไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแฝกที่ตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายของรัฐบาล
โดยทางพลเอกประวิตรบอกว่ากำชับให้ความสำคัญเร่งศึกษาออกแบบและขออนุมัติก่อสร้างให้ได้ในปีงบประมาณ หกเก้า นี้นะคะเพื่อเชื่อมโยงเศรษฐกิจการขนส่งสินค้าและเครือข่ายทางหลวงจังหวัดน่านและจังหวัดอุตรดิตถ์รวมถึงสปป.ลาวเพื่อผลตอบแทนทางเศรษฐกิจและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่สองจังหวัดค่ะต่อจากนั้นได้เดินทางไปยังอบต.ท่าแฝกจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าจริมปัญหาการไม่มีที่ดินทำกินปัญหาการถือครองที่ดินรัฐบาลก็มีความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาดังกล่าวจัดทำที่ดินทำกินตามนโยบายรัฐบาลหรือคทช.จะช่วยลดความเดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินรวมถึงเร่งบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะสำหรับประเด็นที่ผู้แทนประชาชนได้กล่าวมานั้นก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเพื่อที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาแล้วก็อย่างบูรณาการค่ะ
ครับก็ร่วมกัน รวมถึงพูดคุยนะฮะกับคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้พิจารณาดำเนินการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วก็ให้ทุกหน่วยงานนะครับทั้งส่วนกลางแล้วก็ภูมิภาครวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้ความสำคัญเร่งดำเนินการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาอาชีพการเข้าถึงแหล่งทุนของประชาชนรวมถึงนำแนวทางสหกรณ์มาใช้ในการบริหารจัดการในพื้นที่คทช.ให้ต่อเนื่องเกิดผลเป็นรูปธรรมเพื่อให้ประชาชนสามารถต่อยอดความรู้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้ นอกจากนี้ครับยังได้สั่งการให้กรมทรัพยากรน้ำกรมชลประทานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคซึ่งเป็นปัญหาหลักของประชาชนพร้อมกับให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งในพื้นที่เนี่ยท่านก็ถามนะฮะหากมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็สามารถที่จะประสานงานกับคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะฮะเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่อไปครับ
ค่ะ
ก็นอกจากดูเรื่องของการเชื่อมโยงเศรษฐกิจภูมิภาคนะฮะที่จะเชื่อมโยงไทยกับสปป.ลาวผ่าน อ่าสะพานผาเวียงปากนายแล้วเนี่ยลงมาในพื้นที่แล้วท่านก็ดูในพื้นที่ด้วยนะฮะว่าประชาชนราษฎรในพื้นที่เนี่ยมีปัญหามีความเดือดร้อนด้านไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ก็ฟังปัญหาตรงจากนะฮะตัวแทนของชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ่า